สาเหตุที่กระจกแตกได้ด้วยตัวเองเนี่ยมีหลายปัจจัยนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ที่กระจกแตกได้เองเนี่ยเราจะเรียกมันว่า spontaneous glass breakage หรือปรากฏการณ์กระจกแตกเอง เหตุผลแรกก็อย่างเช่น กระจกตรงขอบตอนที่ทำมาอาจจะมีรอยบุบรอยบิ่นเล็กน้อย ซึ่งมันจะทำให้เกิดความเครียดสะสมในกระจก ปกติแล้วสสารต่างๆ เวลามีความร้อนมันจะขยายตัว พอมีความเย็นมันจะหดตัว อีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้กระจกแตกเองได้ก็อย่างเช่น มันอาจจะมีสารบางอย่างเช่นนิกเกิลซัลไฟด์นะครับ ซึ่งมันอาจจะเจือปนแล้วก็ผสมอยู่ในกระจกได้ในกระบวนการที่เราสร้างกระจกขึ้นมา ซึ่งไอสารนิกเกิลซัลไฟด์เนี่ยมันจะมีอัตราการขยายตัวและหดตัวที่มากกว่ากระจกปกตินั้น ภายในมันอาจจะทำให้เกิดการรอยแตกเล็กๆ ที่สะสมเหมือนเป็นที่บอกเป็นความเครียดที่สะสมอยู่ พอโดนกระตุ้นด้วยความร้อนหรือความเย็นที่ต่างกันไป ก็อาจจะทำให้กระจก